ใกล้ชิดรัก episode 9ผ่านไปไม่นานฉันกับจางยอนก็ได้เดินออกมาจากร้านหวังว่าจะสระอาได้กลับบ้านเลยเพราะตอนนี้มันก็จะมืดค่ำแล้วฉันไม่อยากกลับบ้านค่ำๆด้วยซีนเลี้ยงข้าวฉันหน่อยนะเดินนานแล้วรู้สึกหิวข้าวน่าจะกินอะไรล่ะเดี๋ยวฉันเลือกร้านก่อนนะจางยอนเดินนำหน้าไปนี่ก็ผ่านร้านอาหารมาตั้งไม่รู้กี่ร้านแล้วแต่จางยอนไม่เลือกสักร้าน หนึ่งเลยพรึบเฮ้ยจู่ๆมือของฉันก็รู้สึกเหมือนมีคนมาดึงตอนนี้ฉันโดนลากมาในที่ที่ไม่ค่อยมีคนผ่านเท่าไหร่ช่วยด้วยฉันแหกปากร้องงอของความช่วยเหลือทันทีเงียบก่อน ผู้ชายคนนั้นเอามือมาอุดปากฉันไม่ให้ร้องออกมามองดูดีหมอนี่มันน่าคุ้นไปนะเหมือนฉันเคยเจอที่ไหนก็ไม่รู้ ฉันคิดไปคิดมาอยู่นาน แต่แล้วฉันก็นึกออก นายบ้ากามสามอัจเจรี นี่เรียกฉันให้มันดีหน่อยฉันเป็นรุ่นพี่ของเธอตั้ง2 ปีนะแล้วไงก็นายมันบ้ากามจริงนี้ เดี๋ยวจูบโชว์คนแถวนี้ซะเลยฮืนอย่านะสามอัจเจรีปากดีจริงๆเลยแม่คุณแล้วลากมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีฉันจะกลับหมับเดี๋ยวว่าสิจะจับทำไมปล่อยสามอัจเจรีถ่ายแขนเธอเป็นทองหรือไงเรื่องของฉัน มีอะไรก็ว่ามาฉันขอพูดแบบคนฉลาดฉลาดนะเธอดูไม่ออกเลยหรือไงโดนหลอกแล้วยังไม่รู้ตัวอีกอะไรโง่ในโง่นะเธอนะแค่นี้ก็ด่าไม่ออกเธอดูเพื่อนรักของเธอสิหลอกเอาเงินเธอแล้วยังไม่รู้ตัวเรื่องของฉันแล้วนายมาเกี่ยวอะไรด้วย ก็ไม่ได้อยากจะเกี่ยวหรอกฉันแค่ทนเห็นคนโง่แบบเธอโดนหลอกไม่ได้สามโง่แล้วนะสามอัจเจรีก็เธอมันโง่จริงนี้ที่ฉันมาเตือนเธอเพราะว่าฉันเป็นห่วงนะขอบที่ที่เป็นห่วงแต่ฉันจัดการเรื่องของฉันเองได้แค่นี้ใช่ไหมที่จะพูดกับฉัน งั้นฉันขอตัวสามอัจเจรีหวังว่าคงไม่ได้เจอกันอีก ซีนเดินออกไปทำว่าฉันอยากเจอเธอนะไกล่ยายโหดสามอัจเจรี ชอนตะโกนไล่หลังซีนไปเขาโกรธที่เธอพูดแบบนั้นแต่ในใจลึกๆก็แอบเป็นห่วงเธอ แล้วกูจะเป็นห่วงยายโหดนั่นทำไมสามอัจเจรี ด้านซีน พอคุยกับตาบ้ากามนั้นเสร็จฉันก็เดินหาจางยอนตอนนี้ไม่รู้สระไม้มาลาย ปะนั่งอยู่ร้านไหนแล้วฉันเดินไปสักพักก็เห็นจางยอนนั่งกินอยู่ที่โต๊ะจางยอนเลือกที่จะกินอาหารญี่ปุ่นฉันเลยเดินเข้าไปหาเธอทันทีจางยอนอ้าวซีนไปไหนมานั่งก่อนจะสั่งอะไรเพิ่มไหมจางยอนพูดพร้อมกินอาหารเข้าปากบนโต๊ะมีแต่จานเปล่าไม่คิดเลยว่าจางยอนจะกินเยอะขนาดนี้ จะกินไหม ใบหน้าที่มีลิ้นเลียริมปากแสดงถึงอาหารอร่อยไม่อาฉันไม่ค่อยหิวแกกินเถอะ ฉันปล่อยให้จางยอนกินไปแล้วฉันก็มองออกไปด้านนอกร้านก็ดันหันไปเห็น นายบ้ากามนั้นนั่งอยู่ในร้านขายเบเกอรี่ตรงกันข้าม นายนั่นพูดกับฉัน ฉันอ่านปากของตานั่นออกอย่างง่าย คำนั้นทำให้ฉันของขึ้นกันเลยทีเดียว นายนั่นพูดกับฉันว่าใหญ่โง่ เจอคำนี้เข้าไปทุกคนเจ็บใจหรือเปล่าฉันเจ็บมากเพราะนี้เป็นครั้งที่4แล้วที่นายนั่นว่าฉันโง่สามอัจเจรีฉันเลยชูนิ้วกลางกลับไปให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครใบหน้ายิ้มเยาะพอนายนั่นเห็นฉันชูนิ้วกลางให้แล้วดิ้นพล่านกันเลยทีเดียวฮ่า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 สะใจจริงๆ อิ่มจังอิ่มแล้วใช่ไหม คิดตังเลยนะจะได้กลับบ้านจ้าน้องค่ะคิดตังด้วยค่ะ ฉันเรียกพนักงานมาเก็บตังรวมของที่จางยอนดินเข้าไปก็ราวๆประมาณ 3,000 กว่าเงินเก็บของฉันบินไปเรียบร้อยแล้วจอหน้า เห็นบ้านฉันรวยแบบนี้ฉันไม่ได้ขอเงินพ่อแม่นะ ไม่ว่าจะเป็นเงินค่าเทอมเงินซื้อนั่นซื้อนี่มันเป็นเงินฉันทั้งหมดถ้ามันจำเป็นจริงฉันจึงขอเงินพ่อกับแม่ปะกลับกันดีกว่าเราทั้งสองคนนั่งรถกลับบ้านกันนี้เป็นเวลาที่ฉันรอมานานมากปกติฉันไม่ค่อยเที่ยวกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ถ้ามันไม่จำเป็นแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ฉันก็ได้กล อับบ้านพักผ่อนแล้วไว้เจอกับใหม่พรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะสำหรับคืนนี้ฝันดีนะ